ว้าว beautiful โอ้สวยมากวันนี้ สวยสุดๆ สวยตะกอน วันนี้คุณผู้ชายจะมาว่ายน้ำ ทางเราก็ให้กำลังใจอยู่ริมฝั่งสวยๆจ้า
Go for a swim.
Go to swim. โอ้ขยันมาก ผู้ชายอะไร Activity ไม่มีแผ่ว ไปจ้าสาชอบเราก็จัดให้จ้า Nice โอ้วันนี้ทะเลสวยมากค่ะทุกคน สวยแบบสวยตะโกน นี่แค่อยู่บนบนบันไดสะพานนะ ยังไม่ได้ลงไปนะคะ สวยมากจริงๆรูทนี่มันก็จะเป็นบันไดนะคะ ลงไปแล้วคือเขาก็จะมีแบบว่าเตือนภัยต่างๆ นานานะคะ นี่ ทางเราก็ต้องระมัดระวังในการเดินนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีแต่โขดหิน มีแต่ก้อนหินทั้งนั้นเลย เช่นอู้สวยมาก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 ดูคุณผู้ชายโปแล้วจ้า ว้าว nice ไปแล้วค่ะทุกคน ไม่แผ่วบอกแล้ว <laughs> สู้ๆจ้า See you happy ไปแล้วค่ะ พร้อมกับตีนกบ นี่ ด้านหน้ามันก็จะเป็นเกาะเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ สวยมากเลยนู่นแหละ ดำผุดดำว่ายอยู่นู่นแหละ ไปแล้วค่ะ มาตินชอบว่ายน้ำมากค่ะทุกคน
Oh, that was just awesome.
นกนางนวลที่นี่เยอะมากค่ะ สวย ดำผุดดำว่ายอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะทุกคน มาร์ตินชอบว่ายน้ำมาก เขาชอบน้ำทะเลมาก แล้วก็เขามีความเชื่อมากว่าแบบเวลาที่เขาแบบเหนื่อยหรือว่าเพลียหรือว่ารู้สึกไม่ดีผิวหนังมีปัญหาอะไรเงี้ยเขาอยากจะได้น้ำที่เป็นน้ำทะเลนะคะทำความสะอาดร่างกายเขา บางทีอะมานะ ไม่เกินลงน้ำทะเลไม่เกินสองนาทีสามนาทีอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นนะคะ ขอแค่ได้สัมผัสทะเลเขาจะรู้สึกว่าเขามีความสุขกับมันมากนะคะ ก็เลยปล่อยให้นางเป็นนางเงือกไปทางเราก็ cheer up อยู่ทางนี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ ระหว่างที่รอมาตินนะคะเจ๊กิมก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆ มันจะเป็นเหมือนแบบอยู่ในหุบเลยค่ะ อยู่ในหุบเขาเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็จะเป็นชายหาดเลย สวยมากวันนี้บอกเลย สวยแบบสวยตะโกนจริงๆจ้า <laughs> นู่นนะคะ ผู้ชายเราอยู่ไกลๆ มีความสุขมากทะเลอยู่ในน้ำทะเลแล้วก็ ปล่อยให้เขาได้ชิลต่อไปค่ะ ทางเราก็ cheer up ทุกคนเห็นเนี่ยช่องตรงนี้ไหมคะ ช่องเล็กๆตรงเนี้ย เมื่อวานเนี้ยเรามาน้ำลดแล้วเจ๊กิมเดินทะลุไปสวยมากเลย เดี๋ยววันไหนที่น้ำลดนะคะ แล้วก็เจ๊กิมเอามือถือมาด้วยเมื่อวานเสียดายมากไม่ได้เอามือถือมา ถ้าวันไหนที่เจ๊กิมเอามือถือมานะ เดี๋ยวเราจะถ่ายพาถ่ายแล้วก็ทะลุเข้าไปฝั่งนู้นสวย สวยกว่าฝั่งนี้อีก อ้าว น้ำเข้าหูซะงั้น <laughs> มาแล้วจ้า hubby Are you alright?
Of course. It's lovely.
Love it.
Yes. <laughs>
<laughs>
Yeah.
Not too cold.
No.
But for me, I'm cold, hubby.
No, even for you it'd be okay, I think.
Mm.
Go and put your feet in.
Mm.
Oh, maybe not.
และช็อตนี้เป็นช็อตที่มาร์ตินเก็บมาฝากทุกคนค่ะ นางยืนถ่ายอยู่หลายนาทีเลยกว่าจะได้ภาพสวยๆแบบนี้มานะคะ รวมทั้งซีนนี้ด้วยค่ะ นางวาดไปรอบบริเวณเลยมาจบที่หวานใจของนางนะจ๊ะ คลิปนี้เจ๊กิมกับมาร์ตินจากไปแล้วนะคะ ไว้ติดตามดูนะคะว่าคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกัน เจ๊กิม in นิวซีแลนด์จ้า